พลอยแอนพีสตอรี่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เราอยู่ที่ Bonanza Exotic Zoo ครับ อันนี้จะเป็นด้านหน้าของสวนสัตว์นะครับ
อยู่ใกล้กับ
ตอนนี้ก็มีฝนตกโปรยๆ ข้างหน้าก็จะมีเป็นไดโนเสาร์ หนูตอนนี้ไอ้พันธุ์อะไรครับ
วันนี้เหรอ
อืม เปิดเหลือเปล่า อ้าว อันนี้มีลูกด้วยพลอย
ใช่ไม่ได้ลูกแล้วลูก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 ไข่จะแตกไข่มันพันเดียวเองนะ
อะไรนะครับ
มันพันเดียวเอง
นี่ลูกมันเพิ่งออกจากไข่นะ
เออตัวนี้มดตัว ตัวนี้มด
อ้าวตัวนี้มุด ดูดูดู ลูกแม่มันจะห่วงลูกมาก
แล้วพอตัวแม่น่ะ
เดี๋ยวพ่อมาดูด้านหน้านิดนึง เนี่ยเขาจะแกะสลักเป็นไดโนเสาร์เหมือนกัน แล้วมันก็จะพ่นน้ำได้ด้วย อ้าว บิ๊กซ่า บิ๊กซ่า อ้าวกระดูกไดโนเสาร์ครับ
พ่อหนูกลัวกระดูก
ใครกลัวกระดูกยกมือขึ้น
พ่อทำไมมันคือตายอ่ะ
มันเป็นสัตว์โลกล้านปีลูก มันโดนภูเขาไฟระเบิดแล้วก็ตายเลย เนี่ย ตรงเนี้ยจะเป็นไดโนเสาร์พ่นน้ำนะ แล้วก็วิวด้านหน้าจะเป็นภูเขา โอ
Wow.
้ โบนันซ่า เอ็กโซติก ซู นะครับ ด้านหน้า แล้วก็จะผ่านเข้าไป เป็นซุ้ม ซุ้มต้นไม้ครับ
Wow.
อ่า เด็กๆก็จะไปแลกคูปองนะครับ แลกคูปอง เอาคูปองไปแลกอาหารสัตว์
ไม่สามารถตรงนี้เหรอ
เอามาดูม้าจิ๋ว ตัวนี้เล็กมากอะ
อุ้ย
พอนึกว่าหมูป่าแล้วเนี่ย นี่นี่มันหิวอาหารมาก
มาเลย
มาแค่ระวังมันกัดนะพีทนะ เอาแบ่งกัน พลอยพลอยน้องให้อันนึง มันหิวโหยมากเลย <laughs> หลอกล่อ
มันชอบกินอะไรอ่ะ
เห็นยังกวางดาว
กินอะไรอ่ะ
เนี่ยกวางดาวนะครับ
อะไรอ่ะ
พลอยกับพีทเจอเพื่อน โหโห เจอเพื่อนเลยครับ
จะขอให้เรานะ
ตัวจิ๋วตัวน้อย อ่าเด็กๆให้อาหารอยู่
เฮ้ย มันหมดแล้วนะจะมาทำไมอีกอ่ะ
อ้าวหมดแล้วเหรอ
มันหมดแล้วจะมาทำไมอีกอ่ะ หือ
นี่ นี่ตกตก แครอทตก
เฮ้ย หมดแล้วจะมาทำไมอีกอ่ะ ถ้าเกิดมันหมดแล้วแต่ว่ามันก็มาอีก
เขาหิวลูก เขาหิวมาก
ขอหน่อยได้ไหม
ผีโยนข้ามไปเลย โยนข้ามไปเลย
พี่พี่จับมือ
ไป
เออ
อ่าให้พี่พลอยนี่แหละโยนไปเลย
ให้พี่พลอย
พี่พลอยแรงเยอะ
เลย
ปุ้ย
ไปมาไปเลย เอา
อ้าวใครร้อง
พ่อไปกัน
ไปไปไป
เดี๋ยวอาหารหมด
บันไดไม้ก่อนครับบันไดไม้
ถ้าเกิดมันรังตกอยู่ตรงที่เก็บมาโยนทิ้ง
หรอ
โยนให้
ระวังนะลูก บันไดไม้มัน สูงชัน
แล้วพี่ชายต้องกล้าหาใช่ไหมอ่ะ
ตัวเนี้ยตัวเนี้ยสวย กับตัวดำ
ใช้ไปทิพย์ ฮะ
ลอยมาฝนตกนะ
ฮัลโหลหนูหน่อย
ไหนร่มพลอยอยู่ไหน
อ้าวมันเรียกพลอยอีกแล้ว
อะไร
โซนแถวนี้ก็จะเป็นนกนะครับ น้องพลอยเขาถ่าย นกแก้ว จะอยู่ตรงนี้ โอ้โหอยู่ด้านบนนี่เอง เจอเพื่อนเจอเพื่อน โอ้โหท่าเท่มาก เนี่ยครับลิงอุลังอุตัง แอคท่า อ้าวทำท่าลิงทำท่าลิง ว้า
ว้าว
อ่ะนั่นลูกลิง
มองไม่เห็นนะ
<laughs> ใครเป็นแม่ลิง ใครลูกลิง
เกาเกา
เอ้านั่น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 ไปแล้ว
ไปไป
ตรงนี้น่าจะเป็นเลียงผานะอยู่ไกลๆสูงเลย แอบอยู่ในห้อง
ชี้ให้แม่ดูหน่อยภาพตรงไหน
ตรงนั้น
นี่เราเคยเห็นแต่รองเท้าพูม่าตอนนี้คือเสือพูม่านะครับเสือพูม่า มีอยู่สองตัว เคยเห็นแต่ในนิทานอ่ะตัวนี้คืออะไรนะ
คนหมา
อันนี้จิ้งจอกน้อย
ไหน
ฟ็อก
อุ้ยชอบมาก
คอแซกฟ็อก
พ่อพี่ชอบ
อ้าวตัวเนี้ยเป็นปีศาจหมาจิ้งจอกเปล่า
พี่สาวเมืองดูโตก็พ่อเก๋ไม่ชอบอ่ะ
วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว เนี่ย
ไปสิไปสิ
เอาไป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 
ทำไม
จ๊ะเอ๋
มันน่ารักน่ะ มาดูตรงนี้ก่อน
ตัวนี้คือกิ้งก่าเปิดไฟอาบแดด ไปแล้วไปแล้วเด็กๆไปแล้ว
เด็กเขาไปยืนตรงนั้นเห็นไหม
อันนี้คือบันไดไดโนพีทตั้งชื่อให้เลยบันไดไดโนนะ เด็กขึ้นไป
ช่วยด้วยช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วย
อ้าวโดนกินโดนกินเด็กโดนกิน
เดี๋ยวเราเข้าแล้วนะ
เด็กๆต้องกินเห็ดนะนั่นน่ะ
โอ้
ว้าว ระวังนะลูกนะ นี่ก็คือเต่า
น่ารักเยอะตัวเนี้ย ตัวเล็กน่ารักที่สุดโลก
อีกัวน่ากิ้งก่าสีเขียว
เป็นหนูเตอร์
พีทแม่สิงโต สิงโตสองผัวเมีย
ขอกันนั่งที่ยักษ์
แม่ขอจ๋าเมียวแคทมันเรื่องตองเลยที่มันบอกว่าท่านเรียนรู้
ใช่ท่านดู
ท่านอยู่รู้เหรอ
ไป
ท่านอยู่รู้ เห็นเปล่าเนี่ยหลับอยู่เลยหลับ เฮ้ย
เลยจ้า
มันหลับหรือว่ามันตายเนี่ย
มันไม่ใช่ลีลา มันหายใจไง
มันยังหายใจอยู่
อ๋อตัวเล็กคูณนี่เอง
โอเคมันไม่ใช่เลยลามนะไข่เหมือนแม่ปูวันโทรมา พ่ออันนี้ตัวเมีย อันนี้ตัวผู้
ตัวผู้มันจะมีหงอนสีแดง
พ่อนี่ไงตัวเมียอยู่นี่
ครับ เฮ้ยพ่อกับเพชร หอนด้วยสัตว์
เราอยู่ใกล้ๆสูงเหมือนกันนะเนี่ย เราอยู่ใกล้ๆเด็กเล็กรอดไม่ได้
ทำอะไรกันอยู่
ตรงสัตว์
ตรงนู้นตรงอะไรอ่ะ
อ้าวลงมาเร็วลูกลงมา
ไม่เกาะหลังพ่อ ไม่ใช่น้องพีดึง
เด็กมาขี่ฮิปโป
อ้าว ระวังฮิปโปมันสะบัดตกนะ
ใครจับผมไว้ดู
อ้าวพี่พลอยขี่ตัวจิ๋ว
ฮิปโปสะบัดตูด
โอ้ยเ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 อาเอาเอาพี่พลอยตกแล้ว อ้าวโบกมือทักทายหน่อยครับโบกมือหน่อย อ้าวมีเสียงเรียก
กลัว
พีทกลัว
น้ำลายมันยืดไง
อยู่ซาฟารีพีทก็กลัวนะ
พี่กลัวน้ำลายยีราฟ
เอาแม่ปอบไปเป็นเพื่อนพีทหน่อยดีกว่า ระวังน้ำลายมันนะระวังน้ำลายมัน
น้ำลายมันจะเหมือนฝนตก
เดี๋ยวมายื่นให้ตัวอัปปาก้า
น้ำลายมันเหมือนฝนตกเลย
ยีราฟน้ำลายเยอะมาก
นี่นะครับยีราฟ
บางทีมีเยอะกว่าบางทีก็
น้องพีทเอาไปให้มันสิลูกมันอยากกิน
ตอนนี้ นี่จะมีตัวจิ๋วนะครับกับลูกมัน
อ้ำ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  เงียบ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 
แม่จ๋าหนูอยากไปดูตัวอาปาก้าแล้ว
อร่อยไหมลูก
แม่หนูอยากไปดูตัวอาปาก้าแล้ว
อร่อยเนาะ
นี่ดูรุ่นใหญ่รุ่นใหญ่ให้อาหาร นี
แม่ปากกับน้องพีมีเยอะ
่
แต่พี่จะไม่ให้ปัก มาปักก้า
นี่จะเป็นนกแก้วมาคอสีสวย เนี่ยมีสาวแอบมองมีสาวแอบมอง
สวัสดี
เออ
สวัสดี
สวัสดีเราชื่ออะไร
เรายังไม่ได้เจออาปากกาเลย
ว้าวอันนี้คืออะไรครับเนี่ย
ตาย
โอ้โหกระต่ายเยอะอย่างนี้ โห
อุ้ยอุ้ยไม่
กระต่ายเยอะมาก
ไม่สิต้อง เมื่อก่อนเราจะให้ตัวนี้ที่ไหนได้ตัวนั้นไม่ได้
อ้าวน้องพีทน้องพีทจะให้ตัวไหนเนี่ยมันเยอะไปหมดเลย
ไม่รู้ว่าจะให้ตัวไหน
พลอยพลอยเดี๋ยวหนูต้องล้างมือก่อน
แล้วบอกล้างมือ
นู่นไปล้างมือ
พี่ปล่อยให้ อยู่แย่งกันใหญ่เลยอะ
แม่ขอหน่อยแม่ขออีก แม่ขออีก
ไปไปให้
ไหน
กันเถอะปะ
หมดเรื่องแล้ว
อ้าวมันต้นไม้วัวนี่นะ
ยีราฟ
ไหนยีราฟ อ้าวเขาทำต้นไม้เป็นสัตว์ต่างๆ
นี่ช้าง
ช้าง
หมู
หมู
อย่าให้ตัวอื่นนะ ต้องให้ตัวปลาให้อย่าให้ตัวอื่นต้องให้ตัวปลา
นี่คือเต่า
มาปลาก้า
เต่ายักษ์
เต่ามันกินผักบุ้งไม่ใช่หรอ มันจะกินแครอทหรอ
อาปากก้า
ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวอาบาก้าเนี่ย นี่เป็นตัวอะไรลูกวัวปะ
แม่ปลาก้า
น้ำพุสวยงาม
พ่อกินกับหมู
อันนี้เป็นบ้านหมูสามตัวนะ
หมูด้วย
มีบ้านอิฐ
พ่อมันมีหมูด้วย
ใช่บ้านปูน
เหรอ
บ้านไม้และบ้านทำจากฟาง
พ่อยินไหมมันร้องอ่ะ
มันร้องว่าไง เฮ้ย <laughs> มันเรียกพีทนะเฮ้ย
อดอด อะไร
อ้าวมันเรียกพี่พลอยด้วย ว่าย
สวัสดี
เอามันมัน
สวัสดี อะไร
ตัวอะไรลูกเนี่ยตัวอะไรใครรู้มั่ง
อาปากก้าอาปากก้า
อ้าวไม่ใช่ปาปิก้าเหรอ
ใช่ อ่า
ปาปิก้ามันคือขนม
ไม่ใช่มันกัดแค่มันกัดตรงนี้
ตัวนี้ไม่ได้กิน
แต่ว่ามันกินแค่แครอทเอง
โอ้โหโหเคี้ยวงุบงับงุบงับ
พ่อทำไมตัวนี้มันไม่มา
น่าจะอิ่มแล้วลูก
มาล้างมือมาลูกมา
เหมือนจิงโจ้เลยตัวเนี้ยจิ๋วจิงโจ้จิ๋ว
ให้อาหารจิงโจ้
แม่ นี่คือแกะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย